ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะชื่อว่างานบุรีรัมย์ถิ่นภูเขาไฟไดโนเสาร์เขาดาว สองพันยี่สิบสาม ค่ะคุณผู้ชมไฮไลท์ก็คือภายในงานเขายกไดโนเสาร์จำลองเสมือนจริงกว่า หกสิบ ตัวนะคะมารวมตัวกันบริเวณลานหน้าสนามช้างเลยว่ากันว่างานนี้จะยิ่งใหญ่และอลังการขนาดไหนต้องไปพิสูจน์ให้ถึงที่ค่ะ นี่แหละค่ะเหมือนยกยุคไดโนเสาร์มาไว้ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะเพราะว่าบริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนาตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ในตอนนี้ค่ะมีไดโนเสาร์จำลองเสมือนจริงค่ะที่สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็ส่งเสียงได้ด้วยแล้วก็เป็นไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์มากกว่า หกสิบ ตัวนะคะมาจัดแสดงให้ชาวบุรีรัมย์ได้รับชมกันแล้วก็ได้สัมผัสจริงด้วยค่ะ ซึ่งคนที่ชอบคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมฮะก็หนีไม่พ้นน้องๆหนูๆเด็กๆนี่แหละค่ะที่ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปถ่ายภาพให้หน่อยนี่บางคนก็สวมชุดไดโนเสาร์แบบนี้มาเลยนะนี่เลยคุณผู้ชมบางคนใจกล้านะไม่กลัวด้วยขอขึ้นไปขี่ไดโนเสาร์ก็มีเหมือนกันค่ะ การจัดแสดงโชว์หุ่นไดโนเสาร์ในครั้งนี้นะคะนับว่าเป็นไฮไลท์ของงานบุรีรัมย์ถิ่นภูเขาไฟไดโนเสาร์เขาดาว สองพันยี่สิบสาม ค่ะที่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับภาคเอกชนและสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละค่ะมาร่วมกันจัดแสดงนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมตั้งแต่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสไปจนถึงช่วงเทศกาลปีใหม่นะนั่นก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะยาวไปจนถึง หนึ่ง มกราคมปีหน้าที่สำคัญบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะใครสนใจพาลูกพาหลานมาได้เพราะว่าชมฟรีทุกวันเลยล่ะค่ะ สำหรับงานเข้าดาวปีนี้นะคะทางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเน้นสร้างความสุขแบบครอบครัวและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ให้ได้ร่วมสนุกอีกมากมายนะอย่างเช่นการจัดแสดงไดโนเสาร์เสมือนจริงในดินแดนหกภูเขาไฟมีการแสดงแสงสีเสียงค่ะไปเดินเที่ยวชมงานกาชาดและหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชุมชนนอกจากนี้ภายในงานก็มีร้านค้ามาจำหน่ายนะเป็นร้านอาหารนะมากกว่า สองร้อย ร้านเลยนะโอ้โหคุณผู้ชมคะยิ่งใหญ่จริงๆค่ะเน้นย้ำนะงานนี้จัดขึ้นไปจนถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันปีใหม่พอดีนะก็พาลูกๆหลานๆนะคะพาเพื่อนพาครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมชมงานนี้กันได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ